ก็ น่าจะไม่มีพระที่มาอยู่นานนะครับ แต่ก็ยังเหลือ ร่องรอยคร่าวๆอยู่นะครับ เป็น ช่องหินที่มีน้ำย้อยตลอดเวลานะครับพระประธานยังครบอยู่นะครับ แต่ของใช้พระก็ยังเหลืออยู่นะ แต่สมุดสวดมนต์น่าจะโดนปลวกกินหมดแล้วล่ะ ก็บริเวณ สถานที่นะครับ ก็คือยังหลงเหลือ ข้าวของเครื่องใช้นะครับยังอยู่ครบนะครับ สวัสดีครับผมเต้พาเที่ยวป่านะครับวันนี้นะครับผมจะพามาสำรวจดูนะครับเป็นวัดร้างนะครับผม อยู่ที่อำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับอยู่บนเทือกเขาภูพานของเรานะครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันเลยนะครับจะเดินขึ้นไปนะครับประมาณ300 เมตรนะครับนี่ครับขึ้นไปบริเวณ ภูเขาเลยนะครับข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวพาคนดูไป ติดตามรับชมกับผมได้เลยนะครับว่าข้างบนมันจะมีอะไรนะครับแต่ที่แน่ที่รู้มาก็ จะเป็นวัดร้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ ทางขึ้นก็ ค่อนข้างที่จะชันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับ โอ้ เป็นภูเขาหินนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ บริเวณรอบๆก็ชันอยู่นะครับเห็นไหม ผมก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับทำไมถึงไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่แล้ว เดี๋ยวติดตามรับชมกันเลยนะครับ อย่าเพิ่งรีนะครับ เราน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ โอ้ชันมากเลยครับ ต้องบอกเลยว่า หนักหนาเอาการอยู่นะครับ จะขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ บริเวณ ที่เราว่าเป็นวัดร้างนะครับ ผมเห็นเหมือนเป็น ชะโงกหินเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็น แต่แถบบ้านผมนะครับ เขาจะเรียกว่าชะโงกหินหรือว่าถ้ำนะครับ เพราะว่า นี่ครับ คือจะเป็นเพิงชะโงกหินเลยนะครับ ขึ้นไปเลยนะ เห็นไหมครับ ก็บริเวณข้างบนนะครับ จะเป็นถ้ำนะครับ นี่ครับ แล้วเขาได้สร้างเหมือนจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับ นี่นะมันเป็น ห้องน้ำนะสร้างไว้ด้านล่างนะครับ ก็มีต่อระบบน้ำนะครับ เห็นไหม ขออนุญาตนะครับนี่ครับ โอ้เป็นห้องน้ำนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูกับผมเลยนะครับ ว่าข้างบนจะมีอะไรนะ แต่ก็ ภายในวัดตัวนี้นะครับ เหมือนเขาจะต่อระบบน้ำครบเลยนะ คือครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ สภาพก็ดูยังไม่เก่ามากนะครับ ก็ยังใช้งานต่อได้อยู่นะ ถ้าเกิดมีพระมาจำพรรษานะครับ เห็นไหมครับ เป็นชะโงกหินเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีรากต้นไม้นะครับเกาะตามหินอุ้มหินไม้นะ เห็นไหมเป็นหินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกับผมนะครับว่า ตอนนี้นะครับจะเหลือร่องรอยอะไรนะครับ เห็นไหม จากที่ผมดูนะครับ เหมือนจะ <laughs> ยังไม่เก่ามากเท่าไหร่นะ โอ้มีรังนิดนึงด้วย นี่ครับมีแมลงที่สร้างรังนะครับ ยังไม่เก่ามากเท่าไหร่นะ อยู่ได้ห้ามประจำ โอ้ เห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับ เหมือนจะมีท่อ ที่ต่อน้ำนะครับ มีเขียนหนังสือไว้ด้วยนะครับ อยู่ได้ห้ามประจำก็คือ บริเวณแถบนี้นะ ก็ น่าจะไม่มีพระที่มาอยู่นานนะครับ ก็แต่ก็ยังเหลือ ร่องรอยคร่าวๆอยู่นะครับ เป็น ชะโงกหินที่มีน้ำย้อยตลอดเวลานะครับ เห็นไหม บันไดก็ ผมไม่รู้นะครับว่าจะใช้งานได้ยังไงแต่ผมจะหลีกเลี่ยงก่อนนะ ครับ ร่องรอยก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ ก็มีถ้วยชามเลยนะ มีกระติกน้ำนะครับ โอ้ แต่ลึกๆในนั้นก็คือ มีน้ำหยดตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า พื้นที่บริเวณนี้ ค่อนข้างที่จะ ยังไม่ร้างมากนะยังมีครบทุกอย่างเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มีที่ อาสนะพระนะครับ มีพระประธานยังครบอยู่นะครับ แต่ของใช้พระก็ยังเหลืออยู่นะ แต่สมุดสวดมนต์น่าจะโดนปลวกกินหมดแล้วล่ะ เห็นไหมครับยังมีบาตรลงเรืออยู่นะครับ ก็มีพระครบนะครับ บาตรแล้วก็จีวรสบงนะครับแล้วก็ ของใช้นะครับของพระสงฆ์นะ โอ้ ดูเสียงหน่อยนะครับ เห็นไหม น่าจะมี2ชั้นนะครับมีชั้นบนด้วยนะ คือเขาพระ ไม่รู้ใครมาสร้างเอาไว้นะครับพื้นที่ บริเวณนี้นะ ก็คือ จะอยู่ใต้ชะโงกหินเลยนะครับ เดี๋ยวผมพา ขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับว่า ยังเหลือร่องรอยอะไรบ้างนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าบันไดยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมต้องเซฟก่อนนะ ถึง เพื่อมันผุนะครับผม โอ้ มีชั้นล่างนะครับที่เก็บของ ก็ส่วนมากนะครับตามเทือกเขาภูพานของเราก็จากที่ผมเคยเดินป่ามานะครับก็ เห็น คล้ายๆกับสำนักสงฆ์นะครับแต่ว่าน่าจะไม่ใช่สำนักสงฆ์นะครับเพราะว่า สำนักสงฆ์นะครับตามหลักเลยนะครับทาง กระทรวงพุทธศาสนานะครับก็จะต้องมี เขียนคำร้องนะครับของก่อสร้างนะครับเป็นสำนักสงฆ์นะครับแต่ พื้นที่โดยรอบบริเวณนี้นะครับก็ น่าจะเป็นที่ พระท่านมาปลูกสร้างไว้เองนะครับ ก็ยังจะไม่ใช่สำนักสงฆ์นะครับ ดูจากร่องรอยก็คือ เพียบพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็มี สันไหลก็ยังหลงเหลืออยู่นะ น่าจะยังมีพระที่เดินธุดงค์ผ่านไปมา จำพรรษาหรือว่ามา จำวัดอยู่บริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ พอขึ้นมาข้างบนนะครับก็ผมรู้สึกนะครับว่า อากาศเย็นมากนะครับแบบขนหัวลุกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวผมพาชมให้หมดนะครับเดี๋ยวเราค่อยเดินทางลงนะครับ โอ้แต่ บริเวณนี้นะ ไม่รู้เขามาสร้างไว้ ยังไงนะครับ แต่ เบื้องต้นก็คือ ตอนนี้ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่แล้วนะ เห็นไหมครับมีกฎด้วยนะ โอ้แบบ ว้า ขนหัวลุกเลยนะครับ มีของอะไรครบหมดเลย นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมถ่ายไปรอบๆให้ดูนะ คือจะอยู่ในถ้ำ หรือถ้าภาคอีสานจะเรียกว่าชะโงกหินนะ เห็นไหมครับ บริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ที่เทือกเขาภูพานของเรานี่เองนะแต่ว่าอยู่ในเขตของอำเภอดงหลวงนะครับ ก็คือ น่าจะนะ ก็บริเวณ สถานที่นะครับ ก็คือยังหลงเหลือ ข้าวของเครื่องใช้นะครับยังอยู่ครบนะครับ แต่ ดูจาก ลักษณะแล้วนะก็น่าจะไม่มีพระมาอยู่แล้ว แต่ผมเห็นแมสนะโอ้มีแมสด้วยนะครับก็น่าจะ ประมาณปี2ปีให้หลังนี่แหละครับเพราะว่ายังอยู่ในสถานการณ์ โควิดอยู่นะครับ เห็นไหม นี่ก็เป็นบริเวณ ก้อนหินนะครับ แต่เหมือนพวกนี้จะเป็นเขาชันเลยนะครับ โอ้ เหมือน เหวลึกเลยนะ มีต้นไผ่แล้วก็หุบเหวนะครับนี่ครับบริเวณ หน้าผา ที่แรกนะครับตอนที่ผมจะขึ้นมานะ ก็ ตั้งใจว่า หวังว่าเราเดินขึ้นไป เราน่าจะเจอพระแหละเพราะว่า ก็ออกพรรษามาแล้วนะครับพระน่าจะ ออกจากวัดแล้วน่าจะ ออกจากพรรษาแล้วนะครับน่าจะมาอยู่บริเวณสถานที่นี้แล้ว นะครับ แต่ก็ไม่เจอนะ โอ้ เนี่ยครับ ก้อนหินนะครับก้อนใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นหุบเหวนะ คร่าวๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับก็คือจะไม่ตัดต่อเลยนะ ก็คือ ตั้งใจจะพา คนดูนะครับ ที่เคยดูแล้วหรืออาจจะเคยมาหรือว่าอาจจะ มีคนมา ถ่ายสถานที่แห่งนี้ก่อนผมแล้วนะครับก็ อยากจะให้คนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ดูไปนะครับกับบรรยากาศของเรานะครับ สถานที่ ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นวัดนะบริเวณแห่งนี้นะครับ นี่ โอ้ เหมือนเขาเอาขวด M100 นะ มาสร้างบริเวณตรงทางเดินนะครับ เห็นไหม คือครบเลยนะครับก็ มีตะเกียงนะครับมี กระทะกะละมังแล้วก็ ซันไลต์นะครับก็คือ ของใช้ส่วนตัวก็คือยังครบหมดเลยนะครับ นี่ก็คือ บริเวณ ถังน้ำด้วยนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรปิ้งข้างบนตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหม ก็น่าเสียดายสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือสภาพยังไม่เก่ามากนะ ก็คือ ผมเห็นเหมือนจะ ต่อระบบน้ำประปาลงมาจากข้างบนนะครับข้างบนน่าจะเป็น ที่รองเก็บน้ำฝนนะ เอาไปปล่อยลงมาใช้นะครับเพราะว่าผมเห็นระบบท่อนี่คือเยอะเลยนะครับเห็นไหม ท่อ PE นี่ครับเยอะเลยนะ ก็คือเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ยังเหมือนกับจะมี ชาวบ้านนะ ขึ้นมา หาของป่านะครับมีร่องรอยการตัด แต่ บริเวณชะโงกหินตัวนี้ก็ น่าจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับขนาดตอนนี้ไม่มีหน้าฝนเลยนะ ก็ยัง มีน้ำซึมลงมาใต้ชะโงกหินเลยนะครับ ก็ วัดคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ในชะโงกหินนะครับ แต่ก็เห็นผมขึ้นมาผม ติดใจเลยนะครับว่า อยู่ได้แต่ห้ามประจำนะครับ ผมก็สงสัยนะครับว่าแล้ว สถานที่แห่งนี้นะครับเขามี เรื่องราวความเป็นมายังไงนะครับถึงไม่มีพระมาอาศัยอยู่บริเวณนี้นะ หรือบริเวณตัวนี้นะมีใครมาเขียนไว้นะครับหรือมี สถานที่ตัวนี้มีสิ่งลี้ลับยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เบื้องต้นผมก็ได้มา ถ่ายทอดนะครับให้ คนดูนะครับได้ เห็นกับผมนะครับ เหมือนพระท่านจะมา ทำเป็นที่จุดไฟนะครับบริเวณทางขึ้นนะครับ เห็นไหม ตัวนี้มีใครก็เห็นไหม มันจะเป็นแมลงคล้ายๆกับ ตัว ผึ้งนะครับที่เขาจะสร้างท่อนะเห็นตามป่าเยอะเลยนะ ครับ เห็นไหม ก็ จะมีประมาณนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับผม เบื้องต้นก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ เห็นไหม นี่ครับ แต่พูดถึงว่าสถานที่คือตรงนี้คือดีมากเลยนะครับผมลืมบอกไปนะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ สามารถ กันแดดกันฝนได้เลยครับก็คือสังเกตดูก็คือตรงสิ่งปลูกสร้างนะครับจะไม่มีน้ำฝนหรือว่าอะไรตกไปใส่เลยนะก็คือเหมือนกับศาลาวัดของเราเลยนะครับ เห็นไหม ชะโงะหินก็คือยื่นออกมาเยอะเลยนะเป็นแนวหินยาวเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านล่างก็คือจะเป็น หุบเหวนะคือจะชันลงไปเลยนะครับจะเป็นป่าไผ่แล้วก็ ที่แปลกที่สุดนะครับ คุณดูเห็นไหมครับ ต้นด้านหน้าก็คือจะเป็นต้นโพนะ ส่วนมากก็คือต้นโพนะครับเขาจะอยู่ในบริเวณวัดนะครับ เพราะว่าต้นโพนะครับจะเป็นต้นไม้ประจำศาสนาพุทธของเรานะคือ วัดตั้งอยู่ตรงไหนเขาจะดูส่วนมากเขาจะเลือกบริเวณที่มีต้นโพนะครับอยู่บริเวณแถวๆนั้นนะ ถ้าคนเคยไปวัดบ่อยนะครับจะสังเกตเลยว่าวัดแต่ละวัดนะครับจะมี ต้นโพนะครับ ทุกวัดเลยนะ วัดบ้านส่วนมากนะจะเป็นวัดบ้านก็คือจะครบหมดเลยนะครับ จะมีต้นไม้ประจำศาสนาเลยนะครับ ของศาสนาพุทธของเรานะครับ เห็นไหม คือ ผมเดินมานะครับ เขาต่อน้ำประปาเลยนะครับทั้งที่บริเวณแหล่งนี้นะครับ ก็ อยู่ไกลจากแหล่งชุมชนเลยนะครับจาก ชาวบ้านเลยนะครับจากหมู่บ้านเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับต่อมานะครับว่า ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนก็ต้นโพนะ เห็นไหม คือเหมือนว่าพระท่านเลือกเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คือ จะมีต้นโพอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับเห็นไหม คืออยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็รากของต้นโพเขาจะ อุ้มหินก้อนนี้ไว้นะครับก้อนใหญ่นี่ครับผมไม่รู้ว่าคนดูเห็นกับผมไหม นี่ครับบริเวณนี้นะ แล้วก็เหมือนจะท่อน้ำจะลงมาจากข้างบนนะครับเห็นไหมต่อยาวมาเลยนะครับ ก็คือจะ ต่อยาวลงไปจนสุดบริเวณที่ผมเดินขึ้นมานะครับ แล้วก็เหมือนจะยังมีน้ำอยู่นะครับ สังเกตดูบริเวณนี้นะ เห็นไหมยังมีน้ำไหลอยู่นะครับนี่ไหม ก็คือมีน้ำออกอยู่นะครับ นี่ครับ คือต่อลงไปด้านล่างเลยนะครับ เห็นไหมครับ โห แต่รู้ว่าบรรยากาศแถวนี้เย็นมากครับ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าลำห้วยบริเวณนี้จะมีน้ำตลอดเวลานะเหมือนมีถ้ำนะครับเป็นน้ำไหลออกมานะครับ บริเวณนี้เลยนะ เห็นไหมครับ ก็คือหน้าหุบเหวสูงนะ นี่ครับ ตัวน้ำลงมาครบหมดเลยนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเบื้องต้นก็ แถบนี้จะไม่มีชื่อวัดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งเป็นวัดนะครับ จะเป็นแค่ ที่พักสงฆ์นะครับ ที่พักสงฆ์ก็จะไม่จะคนละอย่างกับสำนักสงฆ์นะครับ ถ้าสำนักสงฆ์ก็คือจะขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพุทธศาสนานะครับ ก็แถบนี้ก็น่าจะเป็นแค่ที่พักสงฆ์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ที่ติชมผมนะครับ ผมก็จะนำคอมเมนต์ของคนดูหรือว่า FC นะครับ ที่คอยติดตามผมที่คอย support ผมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ต้องบอกว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูคลิปผมมาจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมเต้พาเที่ยวป่าครับ คลิปหน้ามาติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ว่าผมจะมีคลิปอะไรมาให้ FC ทุกคนได้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ